สวัสดีครับ มาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL เราจะรวบรวมข่าวสารวงการฟุตบอล ข่าวดัง ข่าวเด่นของฟุตบอลต่างประเทศให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันที่ความฝันกลายเป็นจริง แต่ความทรงจำที่สวยงามที่สุดไม่ได้อยู่บนสนาม แต่อยู่ในใจของพ่อคนหนึ่งที่รักลูกสาวเหลือเกิน เมื่อคืนนี้นะครับเปแอสเชประเดิมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วยการเอาชนะอินเตอร์มิลาน 5-0 ภาพที่สะเทือนใจที่สุดไม่ใช่ประตูสวยงามบนสนาม แต่เป็นแบนเนอร์ขนาดยักษ์ที่แฟนบอลปารีสยกขึ้นเพื่อยกย่องหลุยส์ เอ็นรีเก้บนแบนเนอร์นั้นนะครับคือภาพเมื่อปี 2015 ของเอ็นรีเก้กับลูกสาวคนเล็กซาน่าหลังจากที่เขาเพิ่งคว้าแชมป์ UCL ให้กับบาร์เซโลนาภาพนั้นนะครับเป็นภาพแห่งความสุขที่กลายเป็นความทรงจำอันล้ำค่า เพราะวันนี้ซาน่าไม่ได้อยู่เคียงข้างพ่อเพื่อฉลองชัยชนะอีกครั้งซาน่า มาร์ติเนส ลูกสาวคนเล็กของหลุยส์ เอ็นรีเก้จากไปเมื่ออายุเพียง 9 ขวบเท่านั้น ในเดือนสิงหาคมปี 2019 หลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งกระดูกชนิดพิเศษเป็นเวลาถึง 5 เดือน เอ็นรีเก้นะครับได้ลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติสเปนในเดือนมิถุนายนปี 2019 ด้วยเหตุผลส่วนตัวเพื่อมาดูแลลูกสาวในช่วงเวลาสุดท้าย เมื่อเอ็นรีเก้ประกาศข่าวการจากไปของลูกสาว เขาได้เขียนไว้ว่าเราจะคิดถึงเธอมาก แต่เราจะจดจำเธอทุกวันในชีวิตของเรา ด้วยความหวังว่าวันหนึ่งในอนาคตเราจะได้พบกันอีก เธอจะเป็นดวงดาวที่นำทางครอบครัวเรา จงพักผ่อนให้สบาย ซานิต้าน้อย ซึ่งในสารคดี You Have No Fuck Idea ที่ออกอากาศทาง Movie Star Plus เอ็นริเก้นะครับเคยเผยความในใจว่าการสูญเสียลูกเป็นสิ่งที่ท่วมท้น ผมรู้สึกโชคดี แต่ถ้าลูกสาวคุณเสียชีวิตในอายุ 9 ขวบล่ะ ซาน่าอยู่กับเราเป็นเวลา 9 ปีที่วิเศษมากซึ่งความเศร้าโศกนี้ไม่ได้ทำให้เอ็นริเก้หยุดก้าวเดิน แต่กลับกลายเป็นแรงบันดาลใจที่ทรงพลัง สารคดีที่ออกอากาศในช่วงต้นฤดูกาลนี้ ได้แสดงให้เห็นความแข็งแกร่งและความเปราะบางของเอ็นริเก้ในการเดินทางสู่ความสำเร็จครั้งนี้ และหลังเกมที่เปแอสเชคว้าแชมป์ยูฟ่าได้สำเร็จ เอ็นริเก้พูดถึงลูกสาวในโทนเสียงที่เต็มไปด้วยอารมณ์ว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าซาน่าอยู่กับเราบนสนาม เธอเป็นแรงบันดาลใจของผมตลอดการเดินทางที่ยาวนานนี้ ทุกครั้งที่ผมยืนอยู่ข้างสนาม ผมจะนึกถึงรอยยิ้มของเธอ แชมป์นี้เป็นของเธอ เป็นของครอบครัวเรา และเป็นของทุกคนที่เชื่อในความฝัน ผมเคยสัญญากับเธอว่าพ่อจะพาหนูไปดู UCL อีกครั้ง แต่ตอนนี้ผมรู้ว่าเธออยู่ที่นั่น เธอเห็นทุกอย่างแล้ว เธอคือดวงดาวที่ส่องแสงให้เราทุกคนซึ่งแบนเนอร์ที่แฟนบอลปารีสยกขึ้นคือภาพปี 2015 เมื่อเอ็นริเก้คว้าแชมป์ UCL ให้บาร์เซโลนาและเขากำลังฉลองกับลูกสาวซาน่า ภาพนั้นสื่อถึงความสุขอันแท้จริงของครอบครัว แฟนบอลต้องการแสดงความเคารพต่อความทรงจำของซาน่าและกำลังใจที่มอบให้พ่อตลอดการเดินทางนี้หลุยส์ เอ็นริเก้นะครับพาเปแอสเชคว้าทริปเปิลแชมป์ประวัติศาสตร์ในฤดูกาลนี้ โดยคว้าแชมป์ลีก เคิร์ฟเดอะฟรองซ์และแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้เขากลายเป็นโค้ชคนที่ 2 ในประวัติศาสตร์ที่คว้าทริปเปิลแชมป์ได้กับ 2 สโมสรแต่สำหรับเอ็นริเก้แล้วความสำเร็จนี้มีความหมายมากกว่าสถิติ มันคือการทำให้คำสัญญาที่ให้กับลูกสาวเป็นจริง มันคือการพิสูจน์ว่าความรักไม่มีวันจางหาย แม้ความตายจะพรากเราไป ซึ่งเมื่อคืนนี้นะครับเอ็นริเก้ยกถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกขึ้นสู่ท้องฟ้า ภาพที่เห็นคือการยื่นถ้วยให้กับใครคนหนึ่งบนสวรรค์ ซึ่งนั่นก็คือลูกสาวเขาเองนะครับที่กลายเป็นดวงดาวนำทางให้พ่อคนนี้เดินทางสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ เธอจะเป็นดวงดาวที่นำทางครอบครัวเรา คำพูดที่เอ็นรีเก้เขียนไว้เมื่อ 6 ปีที่แล้ว วันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นความจริง ซาน่าไม่ได้จากไปจริงๆ เธอยังคงอยู่ในทุกก้าวย่างของพ่อในทุกชัยชนะ และในใจของคนที่รักเธอตลอดไป วันนี้เปแอสเชเป็นแชมป์ยุโรป แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ ความรักของพ่อที่มีต่อลูกสาว ได้พิสูจน์แล้วว่ามันสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริงๆ และกลับมาพบกับช่วงกระแสต่างประเทศ SPECIAL ได้ใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกระแสต่างประเทศกันด้วยนะครับ